สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มแฉแล้วบิ๊กสีกากีขายข้อมูลคดีแตงโมนิดาให้คนภายนอกจากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ดารานักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกเรือเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาทำเอาวงการบันเทิงเศร้าไม่น้อยเพื่อนๆดาราต่างออกมาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากล่าสุดนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนระบุว่ามีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยด้วยคาดจันนี้รู้เรื่องทำให้ชาวโซเชียลที่เกาะติดคดีนี้ต่างจับตามองในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้นอกจากนี้ยังมีประเด็นไฮโซสาวเผยข้อมูลว่ามีคนคนหนึ่งเวลาไปเที่ยวมักมีพฤติกรรมหยอดยาให้ผู้หญิงหมดสติและประเด็นร้อนๆเฉลยล่าสุดทนายตั้มได้โพสต์ว่ามีข้อมูลวงในว่าพลตำรวจตรีนอนหนูขายข้อมูลความลับการสืบสวนคดีน้องแตงโมให้กับบุคคลภายนอกฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ทนายตั้มโพสต์รัวๆเมื่อช่วงวันนี้จะมีคำเฉลยหรือไม่อย่างไรต้องติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ